นี่ตั้งแต่ไปเล่นซิทคอมเยอะนี่ตลกนะ
เอาละครับ นั่นคือผ่านไปครับกับตู้หมายเลขห้าคุณตุ้ย คุณตุ้ยบอกไม่มีอะไร มาที่คุณเปรี้ยว
ไม่มีไม่มีแล้วเพราะมันอยู่มันอยู่ที่หนึ่ง
คิดว่าไม่มี ยังยังเชื่ออย่างนั้นเหรอครับ มาที่ผู้เชี่ยวชาญของเราดีกว่า คุณบอย เชื่อคุณตุ้ยไหมครับ
ผมสองจิตสองใจ
ทำไมครับ
ผมขอสวนกระแสความฮิตคำนี้ครับ
คือ
ผมไม่เชื่อ
ทำไมครับ
ไม่ดูมีอะไรนิดนึงครับ
คนไม่ธรรมดา
ครับ
เขาเรียกว่ามีอะไร ธรรมดา
ไม่ผมเชื่อ ผมผมเชื่อว่าเขาโกหก
คิดว่าในตู้หมายเลขห้ามีอะไรบางอย่าง
มีเงิน
มีหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้มีสองช้อยให้เลือกแล้ว จริง ขอเข้าไปดูเลยได้ไหม
สรุปว่าคุณบอยไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับ
คุณซาร่า
เชื่อค่ะ เชื่อพี่ตุ้ย
ทำไมครับ ทำไม
มันอยู่ในตู้หมายเลขสอง
นี่ก็ยังคงอยู่
คุณซาร่าไม่มีหลุดเลย
จริงๆหนูเชื่อ
ยังมั่นใจอย่างนั้น เอาละครับ การแข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราจะไปฟังผลคะแนนกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังผลคะแนนรวมจากทั้ง 4 รอบ เราย้อนกลับไปดูกันก่อนครับว่า AF ที่เข้าไปเก็บความลับในสัปดาห์นี้ทำสีหน้าท่าทางกันยังไงบ้าง ลองทบทวนกันให้ดีครับ ไปชมภาพกันเลยครับ ที่ตู้หมายเลขหนึ่งครับ คุณพัชชา คุณพัชชาบอกไม่เห็นนะครับ ดูสีหน้านะครับบอกว่าไม่เห็น
เออเนี่ยแล้วคือแบบว่าว่าเห็นแล้วแล้วแต่ว่า
ไอ้ยตู้หนึ่งใช่ปะ
ก็มองไม่ได้อะไรเงี้ย
มียิ้มยิ้มนะครับ
จะหลอกละจะหลอก
มียิ้มยิ้มออกและหายไปนะครับ
เอาละเอาละไม่รู้จะทำหน้ายังไงแล้ว
นั่นคือตู้หนึ่งกับคุณพัชชาครับ ไปที่ตู้หมายเลขสองครับ คุณซาร่า
ไอ้นี่แบบว่า
คุณซาร่าบอกว่าเห็นเงินครับ ดูสายตาสิครับ แล้วเหมือนจะร้องไห้นะครับ อันนี้เหมือนประกวดนางงามนะฮะ เหมือนเวลาประกาศผล ไปที่ตู้หมายเลขสามครับ คุณพัชชา นี่คือตู้หมายเลขสามของคุณพัชชานะครับ คุณพัชชาบอกว่าเห็นเงินนะครับ
อันนี้แบบว่าออกปั้นหน้าเลยอ่ะ
มีหัวล้อเล็กน้อยนะครับ ในสัปดาห์นี้ตู้หมายเลขสี่ไม่มีคนเข้าไปเก็บความลับนะครับ ข้ามไปที่ตู้หมายเลขห้าครับ คุณตุ้ย คุณตุ้ยบอกว่าไม่เห็นนะครับ ความความรู้สึกค่อยๆออกมานะครับ เหมือนคลื่นไส้นะฮะ ดูแล้ว
รู้ไหมว่าเงินเนี่ยมันจะสะท้อนขึ้นไปบนลูกตาตุ้ย
ไม่เหรอ
ไม่มี
คุณตุ้ยบอกไม่เห็นอะไรในตู้หมายเลขห้านะครับ ทบทวนกันให้ดีครับ ทบทวนกันให้ดี คิดดูว่าใครกำลังหลอกคุณอยู่ และคุณจับโกหกเขาได้ดีแค่ไหน เพราะตอนนี้ผลคะแนนจากทั้งสี่รอบออกมาแล้วครับลำดับที่ห้าคุณเปรี้ยวลำดับที่สี่คุณบอยลำดับที่สาม คุณตุ้ยกับที่หนึ่งในสัปดาห์นี้ที่จะมีสิทธิ์ตอบก่อนก็คือคุณคุณซาร่าครับ คุณซาร่าด้วยนะ โอกาสเดียวของคุณครับที่จะตอบว่าตู้หมายเลขใดเป็นตู้ซ่อนเงิน
เดี๋ยวหยิบเก้าอี้มาหน่อยนะ จะวิ่งไปตีแล้วไม่ตอบสอง
เอาละครับคุณยืนยันมาตลอดทั้งรายการว่าคุณเห็นเงินล้านในตู้หมายเลขสองแต่นี่คือโอกาสเดียวของคุณครับ คุณต้องตอบไม่ถูกรวบรวมสติให้ดีครับ
เปลี่ยนใจนะมันเป็นหนังสติ๊กไงก็เลยไม่ใช่ของแท้อ๋อเป็นการหลอก
ไม่มีใครเชื่อเลย
ก็ลังเลอยู่หนึ่งกับสี่ค่ะ
หนึ่งกับสี่หนึ่งที่คุณพัชชาเข้าไปดูสี่ที่ไม่มีคนเข้าไปเก็บความลับ นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เสียทายนี่ เอาตู้ที่อือสี่
มั่นใจนะครับเนี่ย ไปชมภาพเฉลยกันเลยครับ และที่ตู้หมายเลขสี่ครับ ไม่มีอะไรอยู่ในตู้หมายเลขสี่ครับ
พัดตอบถูกแล้ว
สิ่งที่คุณทำมาตลอด
พัดอ่ะ
จบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โอกาสตกไปที่คุณพัชชา
วันนี้เนี่ยพัดผิดศีลห้ามไม่เสียใจเลย
คุณพูดอย่างนี้หมายความว่า
ทุกท่านคะกลิ่นเงินเนี่ยมันแรงมาก ตัวที่หนึ่งค่ะ
เห็นไหม
คุณตอบตู้ที่หนึ่งที่คุณเข้าไปเก็บความลับเอง ไปชมภาพเฉลยกันเลยนะครับว่าคุณพัชชาเป็นผู้ชนะในสัปดาห์นี้
acting มันอะมันหลอกเราไม่ได้แล้วหลอกไม่ได้บ่อยๆ
และนั่นคือหนึ่งล้านบาทครับ และหนึ่งล้านบาทในสัปดาห์นี้อยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งครับ เราได้ผู้ชนะแล้วคือคุณพัชชา แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณพัชชาจะเข้าไปลุ้นตัวเลขหกหลัก ในรอบแจ็คพอตของเรา และเขาจะเป็นคนแรกที่คว้าหนึ่งล้านบาทได้หรือเปล่า ไปตามเชียร์กันในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักสักครู่ครับ